พระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง บทที่ 8 ความดีเลิศของแผ่นดิน ความอุดมสมบูรณ์ซึ่งหาที่สุดไม่ได้ เลขโรมัน 3 แร่ธาตุต่างๆ วงเล็บ 2 ข้อพระคัมภีร์ พระบัญญัติบทที่ 8 ข้อ 9 บทที่ 33 ข้อ 25 ยิเรมียาบทที่ 15 ข้อ 12 วิวรณ์บทที่ 2 ข้อ 27 บทที่ 1 ข้อ 15 มัทธิวบทที่ 28 ข้อ 18 ลูกาบทที่ 10 ข้อ 19 มัทธิวบทที่ 16 ข้อ 18 ข้อ 19 บทที่ 18 ข้อ 17 ข้อ 18 เอเฟโซบทที่ 6 ข้อ 11 ถึงข้อ 17 เราได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินนั้น ประการแรกคือเรื่องของน้ำ ประการที่สองคือพวกพืชนานาชนิด ประการที่สามคือฝูงโคและฝูงแกะ และประการที่สี่เป็นด้านของแหล่งแร่หรือแร่ต่างๆ เรามาลองจัดจำแนกสิ่งเหล่านี้ อาราบิก 1 น้ำมีต้นน้ำ น้ำพุ และลำธาร อาราบิก 2 พืชและผัก มีข้าวสาลี ข้าวบาเล เถาองุ่น ต้นมะเดื่อเทศ ต้นทับทิม และต้นมะกอกเทศ อาราบิก 3 สัตว์มีฝูงโคและฝูงแกะ ในวงเล็บการผสมผสานระหว่างชีวิตสองอย่าง คือชีวิตพืชกับชีวิตสัตว์ ก่อให้เกิดน้ำนมและน้ำผึ้ง อาราบิก 4 แร่ต่างๆ หรือแหล่งแร่ มีหิน ภูเขา เหล็ก และทองเหลือง เราได้เห็นแล้วว่าความอุดมสมบูรณ์เหล่านี้สอดคล้องกับชีวิตฝ่ายวิญญาณในแต่ละขั้นตอนอย่างไรบ้าง น้ำแห่งชีวิตเป็นขั้นแรกแห่งประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณของเรา ประสบการณ์พระคริสต์ในขั้นแรกนั้น เรารู้สึกเพียงว่าพระองค์ทรงเป็นน้ำแห่งชีวิตสำหรับเรา จากนั้นในขั้นที่สอง เรามีประสบการณ์กับพระคริสต์ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง เรารับสุขพระคริสต์อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้น พระคริสต์เป็นอาหารอันหนักแน่นสำหรับเรา พระองค์ทรงก้าวหน้ามากกว่าน้ำ น้ำนั้นดีอย่างแน่นอน และเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่น้ำก็ไม่ค่อยเป็นปึกแผ่นแน่นหนา ข้าพเจ้าไม่อาจมีชีวิตและเติบโตโดยอาศัยเพียงแต่น้ำเท่านั้น ถ้าท่านเชิญข้าพเจ้าไปรับประทานอาหาร ท่านต้องรับรองข้าพเจ้าด้วยอาหารแข็งบ้าง อาจจะเป็นข้าวสาลีหรือข้าวบาเลเป็นต้น ที่อัศจรรย์คือตอนท้ายของจำพวกพืชและผักนั้นเป็นต้นมะกอกเทศ ซึ่งเล็งถึงพระคริสต์ผู้เป็นบุตรแห่งน้ำมัน เป็นผู้ที่เติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ภายในและภายนอกของพระองค์ล้วนซาบซ่านด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราสามารถรับสุขพระองค์เช่นนั้น เราสามารถถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และซาบซ่านด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เช่นกัน เมื่อเราเปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะสุกงอมในชีวิตของพระคริสต์ พระคริสต์ทรงน่ารัก หวานชื่น และอุดมสมบูรณ์สำหรับเรายิ่งนัก เหมือนกับน้ำนมและน้ำผึ้ง ทันทีหลังจากประสบการณ์อันอุดมสมบูรณ์ที่เรามีต่อพระคริสต์เหล่านั้น เราก็ได้มาถึงแหล่งแร่หรือแร่ต่างๆ ได้แก่หิน ภูเขา เหล็ก และทองเหลือง นี่คือการเรียงลำดับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณนำสิ่งเหล่านี้มาเรียงไว้ ก็เพื่อให้สอดคล้องกับขั้นตอนแห่งชีวิตฝ่ายวิญญาณ เมื่อเราเติบโตสุกงอมในชีวิตของพระคริสต์ เราจะรู้จักบางสิ่งในประสบการณ์ของเรา ที่เป็นเหมือนหิน ภูเขา เหล็ก และทองเหลือง ในบทที่แล้วเราได้เห็นมาไม่น้อยเกี่ยวกับหินและเนินเขา เราได้เห็นแล้วว่า หินนั้นเล็งถึงวิสุทธิชนที่ได้รับความรอด และเปลี่ยนแปลงไปเป็นวัสดุสำหรับการก่อสร้างของพระเจ้า เราไม่เพียงต้องได้รับความรอด แต่ยังต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อกลายเป็นหินที่มีชีวิตอยู่สำหรับการก่อสร้างของพระเจ้า สภาพเดิมเรานั้นไม่ได้เป็นหิน แต่เป็นดินก้อนหนึ่ง ทว่าเมื่อเราต้อนรับพระคริสต์ พระองค์ก็เข้าสู่วิญญาณของเราและทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อเปลี่ยนแปลงเรา โดยการเปลี่ยนใหม่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราได้ถูกเปลี่ยนแปลงจากดินจนกลายเป็นหิน เพื่อเราจะได้เป็นวัสดุสำหรับการก่อสร้างของพระเจ้า เรายังได้เห็นต่อไปอีกว่าเนินเขาและภูเขาเล็งถึงการเป็นขึ้นและการเสด็จสู่สวรรค์ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเป็นขึ้นและการเสด็จสู่สวรรค์มักจะเป็นอำนาจ คืออาณาจักรและกษัตริย์ การเป็นขึ้นคือการลุกขึ้น และการเสด็จสู่สวรรค์เป็นการถูกยกชู และพร้อมกับการยกชูนี้ก็คืออำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ การปกครองอันศักดิ์สิทธิ์ อาณาจักรของพระเจ้าและกษัตริย์ นี่คือความหมายของภูเขาและเนินเขา เราได้เห็นแล้วว่ามีเพียงอย่างเดียวที่ดินจะถูกเปลี่ยนไปเป็นหินได้ ก็โดยอาศัยการเป็นขึ้น มีเพียงอยู่ในชีวิตแห่งการเป็นขึ้น พระคริสต์จึงสามารถเปลี่ยนแปลงเรา ในชีวิตธรรมชาตินั้น เราเป็นดินก้อนหนึ่ง แต่ในชีวิตแห่งการเป็นขึ้น เราทุกคนเป็นหิน หินจึงก่อให้เกิดการก่อสร้างของพระเจ้า พร้อมกับอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์และการปกครองอันศักดิ์สิทธิ์นั้น ล้วนเป็นผลมาจากการเป็นขึ้นของพระคริสต์ทั้งสิ้น เรายิ่งรับสู่พระคริสต์และประสบการณ์พระคริสต์มากเท่าใด เราจะยิ่งถูกเปลี่ยนแปลงโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ด้วยธาตุแท้แห่งชีวิตของพระองค์มากเท่านั้น เมื่อนั้นการก่อสร้างของพระเจ้าและอาณาจักรของพระเจ้าก็จะปรากฏออกมา เหล็กและทองเหลือง บัดนี้เรามาถึงสองรายการสุดท้ายคือเหล็กและทองเหลือง ข้าพเจ้าเชื่อว่าท่านคงคุ้นเคยกับลำดับในหนังสือเอเฟโซ บทแรกบอกเราถึงพระพรทุกอย่างที่เราได้รับในพระคริสต์ จากนั้นบทที่2 บทที่3 บทที่4 และบทที่5 ล้วนเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ หนังสือเล่มนี้เป็นเพียงเล่มเดียวที่ใช้ศัพท์คำว่าความอุดมสมบูรณ์ซึ่งหาที่สุดไม่ได้ของพระคริสต์ในเล็บบทที่3ข้อ8หลังจากเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เหล่านี้เราก็มาถึงบทที่6คือตอนท้ายของหนังสือเล่มนี้ ที่นั่นเราเห็นการสงครามการสู้รบ ประเด็นสุดท้ายในหนังสือเอเฟโซคือการสู้รบฝ่ายวิญญาณ ในเวลาที่ท่านมาถึงเอเฟโซบทที่6ในประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณนั้นท่านคงได้รับสู่ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆของพระคริสต์มาแล้วอย่างมากมาย ท่านได้ประสบการณ์พระคริสต์มาตั้งแต่บทที่1ถึง5เนื่องจากท่านได้ประสบการณ์พระองค์ถึงขั้นนี้ และเพราะจะต้องมีการก่อสร้างของพระเจ้าและการปกครองอันศักดิ์สิทธิ์ท่านจึงจำเป็นต้องมีการสู้รบฝ่ายวิญญาณ เมื่อท่านมาถึงจุดนี้ท่านจะสามารถต่อสู้ท่านจะมีคุณสมบัติในการสู้รบ ท่านจะเจริญเติบโตสุกงอมในชีวิตของพระคริสต์ ในการประสบการณ์ถึงความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ ท่านต้องสู้รบและท่านก็สามารถสู้รบ ทันทีหลังจากถูกนำเข้าสู่สนามรบในบทนี้เราจะอ่านพบคำศัพท์ต่างๆได้แก่ หมวกเหล็ก เกราะป้องกันอก โล่พระแสงดาบเป็นต้น พูดตามความหมายแล้วหมวกเหล็กนั้นทำขึ้นจากอะไรและเกราะป้องกันอกทำจากอะไร คงจะไม่ได้ประกอบขึ้นด้วยวัสดุที่อ่อนนุ่มหรือแตกหักได้ง่าย ในบันทึกของ1ซามูเอลบทที่17นักรบร่างยักษ์ที่นั่นปกคลุมตัวด้วยทองเหลือง หัวของเขาอกของเขาหัวเข่าและขาล้วนแต่ใส่เกราะทองเหลืองและดาบซึ่งเขาใช้ต่อสู้นั้นทำด้วยเหล็ก หัวข้อสุดท้ายแห่งความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์คือเหล็กและทองเหลืองเพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายแห่งประสบการณ์ของคริสเตียนคือการสู้รบฝ่ายวิญญาณ ในสงครามนั้นเราต้องการทั้งทองเหลืองและเหล็ก เช่นนั้นแล้วเหล็กกับทองเหลืองเล็งถึงธาตุแท้ประการใดของพระคริสต์ พระคัมภีร์บอกเราว่าพระคริสต์จะปกครองนานาประเทศด้วยคทาเหล็ก ดังนั้นเหล็กจึงเป็นตัวแทนของอำนาจของพระคริสต์ พระคริสต์เป็นผู้ที่เต็มด้วยอำนาจเหนือจักรวาลทั้งหมด อำนาจทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีที่แผ่นดินโลกก็ดีล้วนมอบแด่พระองค์แล้วพระองค์ทรงถูกยกชูขึ้นสู่สวรรค์ไปถึงเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า และพระเจ้าได้ทรงตั้งให้พระองค์เป็นประมุขเหนือสิ่งสารพัด พระองค์ทรงมีเหล็กคทาเหล็กอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ เรื่องนี้ชัดเจนเพียงพอแล้ว อย่างนั้นแล้วทองเหลืองเล็งถึงลักษณะประการใดของพระคริสต์เล่า ทองเหลืองเล็งถึงการพิพากษาของพระคริสต์ แต่เราต้องเห็นว่าอำนาจและฤทธิเดชแห่งการพิพากษาของพระองค์นั้นเป็นผลมาจากการที่พระองค์ทรงประสบกับการทดสอบ ขณะที่อยู่บนแผ่นดินโลกพระองค์ผ่านการทดสอบทุกชนิดและทนทุกข์ด้วยการทดสอบทุกประการ พระบาทของพระองค์เหมือนทองเหลืองอันแวววาวซึ่งหลอมให้บริสุทธิ์ในเตาหลอม แล้วพระบาทของพระองค์เล็งถึงอะไร พระบาทนั้นเล็งถึงการดำเนินชีวิตบนแผ่นดินโลก การดำเนินชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าบนแผ่นดินโลกนั้นได้รับการหลอมการเผาการทดสอบและการทดลองจากพระเจ้า กระทั่งถูกศัตรูและมนุษย์ทดสอบ โดยการทดสอบต่างๆเหล่านี้การดำเนินชีวิตและพระมรคาขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้รับการพิสูจน์ว่ามีความครบสมบูรณ์ทั้งสุกใสและส่องแสงพระองค์มีคุณสมบัติโดยสิ่งนี้ พระองค์จึงมีคุณสมบัติในการพิพากษาผู้อื่นเพราะว่าพระองค์ถูกทดสอบถูกพิพากษาและถูกหล่อหลอมมาก่อน พระองค์ไม่เพียงตกแต่งตัวด้วยทองเหลืองแต่ด้วยทองเหลืองที่รับการหลอมให้บริสุทธิ์และส่องแสงแวววาว พระองค์มีฐานะมีสิทธิในการพิพากษา การปรับใช้ทองเหลือง เราจะปรับใช้เรื่องนี้ได้อย่างไร บางครั้งเมื่อท่านกำลังติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า ขณะที่ท่านกำลังปรนนิบัติพระองค์หรือบางทียามที่ท่านมาประชุมเพื่อพูดพระคำท่านรู้สึกว่ามีความคิดที่สกปรกและเต็มไปด้วยความบาปเข้าสู่ความคิดของท่าน ท่านจะทำอย่างไรในสถานการณ์เช่นนั้น จริงอยู่ท่านขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปกปิดท่านด้วยพระโลหิตของพระองค์และปกคลุมความคิดของท่านด้วยพระองค์เอง แต่ท่านรู้ไหมว่านี่คืออะไร นี่ก็คือหมวกป้องกันศีรษะที่ทำจากทองเหลือง ท่านตระหนักว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้ครบสมบูรณ์ผู้ส่องสว่างผู้ถูกทดสอบและพิสูจน์ เมื่อนั้นในความเชื่อ ท่านก็ใช้วิญญาณและกล่าวกับศัตรูว่า ไอ้ซาตานข้าเป็นมลทินข้ามีความบาปแต่สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงครบสมบูรณ์พระองค์ทรงเป็นผู้ซึ่งผ่านการทดสอบและพิสูจน์มาแล้วพระองค์ทรงเป็นการปกคลุมของข้า พระองค์ทรงเป็นหมวกป้องกันศีรษะของข้า ท่านสามารถใช้วิญญาณของท่านโดยความเชื่อปรับใช้พระคริสต์ผู้ผ่านการทดสอบและพิสูจน์จนครบสมบูรณ์ ผู้ซึ่งเป็นหมวกป้องกันศีรษะของท่าน ท่านเคยมีประสบการณ์เช่นนี้ไหมข้าพเจ้าเชื่อว่าท่านมีแต่ท่านไม่ค่อยชัดเจนเท่านั้นเอง ท่านต้องเรียนรู้วิธีปรับใช้พระคริสต์ในแนวทางนี้ด้วยใจที่ได้รับการฉายส่อง ข้าพเจ้ารู้ถึงการงานที่เต็มด้วยเล่ห์เหลี่ยมของศัตรู เมื่อ30 ปีก่อนข้าพเจ้ายังหนุ่มอยู่โดยพระคุณของพระองค์ข้าพเจ้ารักองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างยิ่ง ทุกๆเวลาเช้าตรู่ข้าพเจ้าจะไปที่ภูเขาเพื่อร้องเพลงสรรเสริญ อ่านพระคัมภีร์และอธิษฐาน หลายครั้งด้วยน้ำตาแห่งความรักและความยินดี โอการสามัคคีธรรมนั้นช่างหวานชื่น และการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็เปี่ยมล้น แต่เมื่อข้าพเจ้าลงจากภูเขา ความคิดนานาชนิดก็กรูเข้าสู่สมองของข้าพเจ้า ทุกๆเวลาเช้าล้วนเป็นเช่นนี้ ตอนแรกข้าพเจ้าคิดว่าตัวเองคงมีปัญหาบางอย่าง ข้าพเจ้าสารภาพต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และขอพระองค์ทรงอภัย แต่สรรเสริญพระองค์ หลังจากนั้น 2-3 วัน ข้าพเจ้าก็เข้าใจอย่างชัดเจน ข้าพเจ้ากล่าวว่า ไม่ นี่ไม่ใช่ปัญหาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารักองค์พระผู้เป็นเจ้ามากเช่นนี้ ข้าพเจ้าอ่านพระคำของพระองค์และอธิษฐาน ข้าพเจ้ามีการสามัคคีธรรมอย่างดีเลิศกับพระองค์ แล้วความคิดเหล่านี้จะมาจากข้าพเจ้าได้อย่างไร จะต้องมาจากศัตรูอย่างแน่นอน ท่านรู้ไหมว่าข้าพเจ้าทำอย่างไร ข้าพเจ้าชกหมัดตรงไปที่ศัตรู นั่นเป็นวิธีที่ข้าพเจ้าสู้รบ หลังจากนั้นช่วงหนึ่งข้าพเจ้ารู้ว่ามีหมวกเหล็กเตรียมไว้เพื่อศีรษะของข้าพเจ้า ซึ่งหมวกเหล็กนี้เป็นส่วนหนึ่งแห่งยุทธภัณฑ์ทั้งสิ้นของพระเจ้า จากวันนั้นเป็นต้นมา ข้าพเจ้าก็ได้ฝึกบทเรียน ยามใดที่ความคิดเหล่านี้มาทำให้ข้าพเจ้ายุ่งยากใจ ข้าพเจ้าจะทูลว่า พระองค์เจ้าข้า ขอทรงปกคลุมข้าพเจ้าด้วยหมวกเหล็กของพระองค์ ฮาเลลูยา พระองค์ทรงชัยชนะ พระโลหิตอันประเสริฐของพระองค์เป็นพระโลหิตแห่งชัยชนะ ขอทรงปกปิดข้าพเจ้า พระองค์เจ้าข้า สรรเสริญพระองค์ ข้าพเจ้ามีชัยชนะ ต่อมาข้าพเจ้าเข้าใจอย่างชัดเจนแล้วว่า ทำไมองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงสามารถเป็นการปกปิดของข้าพเจ้าอย่างมีประสิทธิภาพเช่นนี้ เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ผ่านการทดสอบและพิสูจน์ ไม่เพียงแต่โดยพระเจ้า แต่โดยศัตรูและมนุษยชาติทั้งสิ้น และเมื่อพระองค์ผ่านการทดสอบ พระองค์ก็ทรงปรากฏออกซึ่งความครบถ้วนบริบูรณ์ สุขใสส่องสว่าง พระองค์ทรงเป็นทองเหลือง เป็นทองเหลืองอันแวววาว พระองค์ทรงมีความสามารถ มีความเข้มแข็ง มีคุณสมบัติ มีฐานะที่จะต้านทานการโจมตีทั้งมวล ยามใดที่ศัตรูพบกับผู้ครบสมบูรณ์เช่นนี้ มันจะต้องหนีไป จงอย่าได้ต่อสู้ด้วยตัวของท่านเอง นี่ไม่ใช่หน้าที่ของท่าน การสู้รบนั้นเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อข้าพเจ้ายังเยาว์วัยนั้น ข้าพเจ้าได้ยินเรื่องหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าไม่อาจจะลืมได้ เรื่องนั้นให้การช่วยเหลือข้าพเจ้าเป็นอย่างมาก พ่อของเด็กหญิงเล็กๆคนหนึ่ง มีเพื่อนเป็นคริสเตียน ผู้ซึ่งวันหนึ่งมาหาเขาและพูดคุยกันกับเขา เด็กหญิงได้ยินการพูดคุยของทั้งสอง เพื่อนคนนั้นมีปัญหาใหญ่ เขาบอกพ่อของเด็กคนนั้นว่า เขาถูกศัตรูโจมตีจนพ่ายแพ้มาตลอด ในตอนท้ายเด็กหญิงไม่อาจจะทนฟังต่อไป เธอจึงร้องขึ้นว่า คุณคะ หนูไม่เคยพ่ายแพ้ต่อศัตรู คุณตัวใหญ่กว่าหนูมาก ทำไมคุณพ่ายแพ้ในการสู้รบ แต่หนูชนะเสมอ โอ้ เพื่อนคนนั้นกล่าว อะไรกันนะ เขาหันสายตามามองดูเธอด้วยความประหลาดใจ บอกฉันหน่อยสิ เขากล่าว หนูชนะในการสู้รบได้อย่างไร โอ้ นั่นง่ายมาก เด็กน้อยนั้นตอบ เมื่อศัตรูมาหาหนูและเคาะที่ประตู หนูถามไปว่า ใคร มันกล่าวว่า ข้าคือซาตาน เมื่อนั้นหนูกล่าวว่า เอาละ รอสักครู่ ฉันจะไปบอกพระเยซู และหนูก็ทำเช่นนั้น เมื่อศัตรูได้ยินก็กล่าวว่า ไม่เป็นไร ข้าขอไปก่อนละ และมันก็หนีไป นี่คือวิธีของหนู การที่จะชนะในการสู้รบนั้น เป็นเรื่องง่ายอย่างยิ่ง เรื่องนี้จริงเท็จเพียงใดข้าพเจ้าไม่ทราบ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้ารู้แน่ คือถ้าท่านพยายามสู้รบด้วยตัวท่านเอง ท่านจะพ่ายแพ้แน่ แต่ยามใดท่านไปสู้รบพร้อมกับพระคริสต์และใช้ความเชื่อของท่านปรับใช้พระองค์ ท่านจะชนะอย่างแน่นอน พระคริสต์เป็นผู้ที่ผ่านการทดสอบและพิสูจน์มาแล้ว พระองค์ทรงเป็นการปกปิดของท่าน ศัตรูไม่อาจกล่าวอะไรต่อพระองค์ และจะทำอะไรพระองค์ได้ จงฝึกฝนปรับใช้พระองค์เป็นการปกปิดของท่าน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงผ่านการทดสอบมาอย่างถี่ถ้วน บัดนี้พระองค์เป็นผู้ซึ่งมีคุณสมบัติที่จะพิพากษาผู้อื่น พระองค์ทรงมีทองเหลือง พระองค์ทรงมีการปกปิดนั้น การปรับใช้เหล็ก บัดนี้อำนาจนั้นเกี่ยวข้องกับเหล็กอย่างไร องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า อำนาจทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ที่แผ่นดินโลกก็ดี ล้วนมอบแด่พระองค์แล้ว แต่เรื่องไม่จบเพียงแค่นั้น องค์พระผู้เป็นเจ้ายังบอกเราว่า พระองค์ได้ทรงประทานฤทธานุภาพหนึ่งเล็บอำนาจ นั้นให้แก่เราด้วย พี่น้องทั้งหลาย ท่านรู้ไหมว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะใช้ฤทธานุภาพ อำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านไม่เพียงมีฤทธิเดช ท่านยังมีอำนาจ ท่านรู้ไหมว่าอำนาจกับฤทธิเดชแตกต่างกันอย่างไร ข้าพเจ้าขอยกตัวอย่างหนึ่ง ท่านมีรถยนต์ รถยนต์คันนั้นมีกำลังฤทธิเดช ตอนนี้สมมุติว่าท่านพบกับตำรวจจราจร ซึ่งกำลังโบกมือให้ทางจราจร พร้อมกับเป่านกหวีด เขาเป็นเพียงตำรวจจราจรผู้เล็กน้อย แต่ถ้าเขายืนอยู่ที่นั่น เมื่อเขายกมือขึ้น รถทุกคันจะต้องจอด นี่คืออะไร นี่คืออำนาจ เป็นอำนาจแห่งการปกครอง ตำรวจเล็กๆผู้นั้นเป็นตัวแทนถึงการปกครอง ท่านต้องน้อมรับคำสั่งของเขา ไม่ว่ารถของท่านจะเป็นอย่างไร หรือจะมีกำลังมากแค่ไหน ท่านต้องหยุด ไม่ว่าท่านจะมีรถยนต์ รถบรรทุก หรือรถประจำทางก็ไม่นับเป็นอะไร เมื่อเขากล่าวว่าหยุด ท่านก็ต้องหยุด เมื่อเทียบกับกำลังฤทธิเดชของตำรวจกับกำลังของรถยนต์ทั้งหมด หรือกระทั่งเทียบกับรถคันเดียว ก็ถือว่าด้อยกว่ากันมาก ความจริงกำลังฤทธิเดชของเขาเท่ากับศูนย์ก็ว่าได้ แต่เขามีสิ่งซึ่งท่านผู้ขับรถอันทรงกำลังนั้นไม่มี นั่นคืออำนาจ เมื่อเขากล่าวว่าหยุด ทุกคนต้องหยุด อำนาจของเขาเหนือกว่าฤทธิเดชของท่าน ไม่ว่าศัตรูจะเข้มแข็งเพียงใด มันมีอย่างมากก็แค่ฤทธิเดช แต่เรามีอำนาจ เรามีอำนาจแห่งประมุขของจักรวาลนี้ทั้งหมด ตำรวจเล็กๆผู้นั้นเป็นตัวแทนของการปกครองในเมือง แต่เราเป็นตัวแทนของกษัตริย์แห่งจักรวาล พี่น้องทั้งหลาย ท่านเคยรับสุขอำนาจนี้ไหม ข้าพเจ้าเกรงว่าเมื่อมีปัญหามาถึงท่าน ท่านก็ลืมไป และทำตัวเหมือนกับขอทานผู้น่าสงสาร ท่านลืมไปว่าท่านเป็นตัวแทนของพระคริสต์ ไม่ใช่สิ่งอื่นใด แต่คือพระคริสต์ อำนาจของพระคริสต์ทรงมอบให้แก่ท่านแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าบอกเราว่าพระองค์ได้ทรงประทานอำนาจให้เราสามารถชนะฤทธิเดชทั้งมวลของศัตรู โอ้ช่างเป็นความรอดที่ยิ่งใหญ่จริงๆ โอ้ขอให้เราตระหนักและประสบการณ์ในเรื่องนี้ จงพยายามปรับใช้อำนาจที่พระคริสต์ประทานแก่ท่าน ตำรวจเล็กน้อยผู้นั้นยืนอยู่ที่นั่น มีอำนาจหยุดการจราจร แต่ถ้าข้าพเจ้าไปยืนอยู่ที่นั่น และกล่าวว่าหยุด ข้าพเจ้าคงจะต้องตายเป็นแน่ ข้าพเจ้าไม่มีฐานะนั้น ข้าพเจ้าไม่มีเครื่องแบบ อย่าคิดว่าเพียงแต่ท่านเป็นคริสเตียน ท่านก็สามารถใช้อำนาจเหนือศัตรู ท่านมีอำนาจก็จริง แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ ท่านดำเนินชีวิตในพระคริสต์หรือเปล่า ท่านดำเนินชีวิตอยู่ในการเป็นขึ้นหรือไม่ ตำรวจเล็กน้อยผู้นั้นสามารถยืนอยู่ที่นี่ในวันนี้และออกคำสั่งได้ สิ่งใดที่เขาผูกมัด สิ่งนั้นก็จะถูกผูกมัด สิ่งใดที่เขาปลดปล่อย สิ่งนั้นก็ถูกปลดปล่อย แต่ถ้าบุคคลเดียวกันยืนอยู่ที่นั่นในวันรุ่งขึ้น โดยปราศจากเครื่องแบบแล้ว เขาคงจะทำอะไรไม่ได้ และคงไม่มีใครทำตามการชี้นำของเขาเป็นแน่ และเขาอาจจะมีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ เมื่อเขาอยู่ในเครื่องแบบการจราจรบนถนนจะต้องเชื่อฟังเขา แต่เมื่อเขาอยู่นอกเครื่องแบบ เขาก็ไม่มีความหมายที่จะไปชี้นำการจราจร และแท้ที่จริงเขาก็ไม่ใช่คู่ต่อกรกับรถราต่างๆ ท่านเป็นคริสเตียน แต่ท่านยืนอยู่ที่ไหนล่ะ ท่านดำเนินชีวิตอยู่ที่ไหน ท่านดำเนินไปที่ใด ท่านดำเนินอยู่ในพระคริสต์ หรือท่านดำเนินอยู่ในชีวิตธรรมชาติ ถ้าท่านอยู่ในตัวเอง ถ้าท่านอยู่ในชีวิตธรรมชาติ ท่านก็สูญเสียฐานะนั้นไป ท่านอยู่นอกเครื่องแบบและท่านก็ไม่มีอำนาจ ในสมัยของอัครทูตเปาโลเขาเคยขับผีและวิญญาณชั่วมากมาย ในเล็บกิจการบทที่16ข้อ18บทที่19ข้อ12เขาสั่งพวกวิญญาณชั่วและบัญชาให้มันออกไปในนามขององค์พระเยซู แต่ท่านคงจำได้ว่ามีคนอื่นคือบุตรชาย7คนของซาเกวาพยายามทำสิ่งเดียวกันในนามเดียวกัน แทนที่ผีร้ายจะออกไปมันกลับกระโดดเข้าใส่คนเหล่านั้นและทำให้คนเหล่านั้นอับอายจนต้องหนีไปโดยเปลือยกายและบาดเจ็บดังเล็บกิจการบทที่19ข้อ13ถึงข้อ16พวกเขาไม่มีฐานะไม่มีอำนาจ ผีร้ายรู้จักเปาโลและเชื่อฟังเขาแต่ไม่รู้จักคนเหล่านั้น อำนาจนั้นขึ้นอยู่กับบุคคล เราต้องตระหนักว่าเหล็กนั้นมาจากไหน เหล็กมาจากหิน หินอยู่ที่ไหน หินอยู่ในภูเขาหินอยู่ในการเป็นขึ้น เมื่อท่านยังคงอยู่ในฐานะของดินก้อนหนึ่งท่านไม่สามารถปรับใช้อำนาจได้ ถ้าท่านเป็นมนุษย์ดินแห่งธรรมชาติท่านก็ไม่มีฐานะท่านไม่มีสิทธิ ในตัวท่านไม่มีเหล็ก แต่เมื่อท่านเป็นหินเป็นอยู่ในพระคริสต์เป็นอยู่ในการเป็นขึ้นท่านก็มีอำนาจอย่างอัตโนมัติ ท่านไม่ต้องขอเพียงแต่ท่านอ้างอำนาจนั้นและปรับใช้ ท่านสามารถกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นอยู่ในพระคริสต์ข้าพเจ้ามีอำนาจของสวรรค์และข้าพเจ้าจะใช้อำนาจนั้น ข้าพเจ้าขอบอกท่านว่าจะได้ผลจริงๆ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่เราว่า เราบอกท่านทั้งหลายตามจริงว่าท่านจะผูกมัดสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นก็จะถูกผูกมัดในสวรรค์ และเมื่อท่านจะปลดปล่อยสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นก็ถูกปลดปล่อยในสวรรค์ด้วย ในเล็บมัทธิวบทที่18ข้อ18นี่คืออำนาจ แต่โปรดจำไว้ว่าท่านต้องอยู่ในชีวิตที่เป็นขึ้นท่านต้องมีฐานะแห่งการเป็นขึ้น นี่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเป็นขึ้น เช่นนี้ท่านก็มีอาณาจักรท่านก็มีเนินเขา เช่นนี้อาณาจักรก็ถูกนำเข้ามา เนื่องจากเรารู้จักการพิพากษาและอำนาจของพระคริสต์ เราจึงสามารถปรับใช้การพิพากษาและอำนาจของพระคริสต์ ในท่ามกลางเรามีภูเขามีอาณาจักรมีการปกครองอันศักดิ์สิทธิ์และมีอำนาจของพระเจ้า ในพระบัญญัติบทที่33ข้อ25บอกเราว่า กลอนประตูนั้นทำจากเหล็กและทองเหลือง ประตูมีไว้เพื่อการพิทักษ์รักษาของเราเป็นการป้องกันคุ้มครองของเรา ถ้าเราสามารถปรับใช้อำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าและการพิพากษาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะมีความปลอดภัยและการคุ้มครอง ประตูของเราจะมีกลอนคืออำนาจและการพิพากษาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เชื่อที่มีความปลอดภัยและมีความมั่นคงมากที่สุดคือผู้ที่ใช้อำนาจของพระคริสต์ พวกเขาเข้มแข็งเพราะมีอำนาจ ดังนั้นเขาจึงปลอดภัยและมั่นคงและสุดท้ายก็มีการพักสงบ การก่อสร้างของพระเจ้ามักขึ้นอยู่กับคริสเตียนเช่นนี้ เขาไม่เพียงแต่เป็นวัสดุสำหรับการก่อสร้าง ไม่เพียงแต่เป็นหินเพื่อพระวิหาร แต่เป็นพระวิหารที่ถูกก่อสร้างเข้าด้วยกัน อำนาจของพระเจ้าและการปกครองอันศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่กับผู้เชื่อเช่นนี้ ดังนั้นในท่ามกลางเขาจึงมีอาณาจักรของพระเจ้า มีภูเขาหรือเนินเขา เราต้องเติบโตทีละเล็กทีละน้อย จากขั้นแรกผ่านขั้นที่สองไปยังขั้นที่สามและขั้นที่สี่ เราต้องเรียนรู้ที่จะปรับใช้พระคริสต์และรับสุขพระองค์ในขั้นแรกด้วยน้ำแห่งชีวิต เรายังต้องเรียนรู้ที่จะปรับใช้พระองค์ในขั้นที่สองเป็นอาหารแข็ง เราต้องเรียนรู้ในการรับสุขพระคริสต์จนถึงขั้นที่ว่าพระองค์ทรงหวานชื่นและอุดมสมบูรณ์ต่อเรา เป็นน้ำนมและน้ำผึ้งตลอดวัน เมื่อนั้นเราจะเติบโตสุกงอม เราก็สามารถมาถึงจุดที่เรามีฐานะอ้างถึงอำนาจและการพิพากษาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเรามีอำนาจก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องจัดการกับหลายสิ่งหลายอย่าง กระทั่งอธิษฐานเพื่อสิ่งต่างๆมากมายก็ไม่จำเป็น เรามีสิทธิที่จะใช้อำนาจเหนือสิ่งเหล่านี้ เมื่อยวดยานมาถึง ตำรวจจราจรจะต้องโทรศัพท์ไปหานายกเทศมนตรีไหม ว่าเขาจะหยุดรถได้หรือเปล่า อย่างนั้นคงน่าขันมาก ตำรวจผู้นั้นมีอำนาจที่จะทำสิ่งนี้ได้ ในทำนองเดียวกัน ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องร้องหาพระเจ้าให้ทรงช่วย เราสามารถและเราควรยืนหยัดในฐานะของเราและใช้อำนาจของเรา แต่ข้าพเจ้าขอกล่าวซ้ำว่าเราจะทำสิ่งนี้ไม่ได้ นอกจากเราจะมีการเจริญเติบโตสุกงอมฝ่ายวิญญาณจนถึงขั้นหนึ่ง อัครทูตเปาโลมีฐานะที่จะอ้างถึงอำนาจอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นกับพี่น้องคนหนึ่งในคริสตจักรในเมืองโกรินโท และอัครทูตไม่อาจจะทนต่อเรื่องนั้นได้อีก เขาก็บอกพวกพี่น้องว่าเขาได้พิพากษาและมอบคนนั้นไว้ในมือของซาตานในนามขององค์พระเยซู ในเล็บ1โครินโทบทที่5ข้อ3ถึงข้อ5 เขาใช้สิทธิของเขา เขาใช้อำนาจนั้น ถ้าเราจะทำเช่นเดียวกัน เราต้องเหมือนเปาโล คือต้องมีการเจริญเติบโตของชีวิต โอ้ พี่น้องทั้งหลาย เราต้องเพ่งพินิจที่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อเราจะได้เรียนรู้ในทุกวัน ถึงวิธีในการปรับใช้พระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง พร้อมกับความอุดมสมบูรณ์อันหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์ เราต้องประสบการณ์พระองค์ เริ่มจากน้ำแห่งชีวิต เรื่อยไปจนถึงเหล็กและทองเหลือง ความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ยังมีอีกหลายประเด็น ข้าพเจ้าเพียงแต่ให้ข้อสังเกตแก่ท่านในบทเหล่านี้ เราได้อ่านข้อความในยะเอสเคียลบทที่ 34 ข้อ 29 ว่า และเราจะให้แขนงที่จะให้เขาทั้งหลายมีชื่อเกิดขึ้น พระคริสต์ทรงเป็นแขนงที่จะให้มีชื่อ เราไม่รู้ชื่อนั้น พระคริสต์ทรงเป็นต้นไม้ชนิดพิเศษ โอ้ พระคริสต์ช่างอุดมสมบูรณ์จริงๆ เราไม่อาจใช้สอยพระองค์ได้หมดสิ้น และในพระคัมภีร์ยังมีต้นไม้ชนิดอื่นๆอีกที่เป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์ บทเพลงไพเราะบทที่2พูดถึงต้นแอปเปิล อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่การแปลที่เที่ยงตรงนัก การแปลที่เที่ยงตรงกว่านี้ ชี้ให้เห็นว่าเป็นต้นส้มชนิดหนึ่ง พระคริสต์ทรงเป็นต้นส้ม มีต้นไม้มากมายที่เล็งถึงพระคริสต์และเปิดเผยลักษณะต่างๆอันอุดมสมบูรณ์ของพระองค์เพื่อให้เราได้ประสบการณ์ เอ็กโซโดบทที่ 30 กล่าวถึงชื่อพืชต่างๆที่ใช้ทำน้ำมันชโลมอันบริสุทธิ์เป็นเครื่องหอมซึ่งประกอบด้วย มดยอบ อบเชยหวาน แฝกหอม และคัสยะ ในเล็บข้อ 23 ถึงข้อ 24 และยังมีเครื่องหอมซาเฮเลตและฮันบานาผสมกับกำยานในเล็บข้อ 34 พืชเหล่านี้มีความหมายอย่างยิ่งและหวานชื่นที่สุด โอ้ ความอุดมสมบูรณ์ โอ้ ความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่อาจใช้สอยได้หมดสิ้น แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินงามอย่างแท้จริง เป็นแผ่นดินงามเลิศโดยแท้ แผ่นดินนี้มีความดีเลิศ โดยเฉพาะความอุดมสมบูรณ์อันหาที่สุดไม่ได้ แผ่นดินผืนนี้ช่างอุดมสมบูรณ์ยิ่งนัก แผ่นดินนี้เป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง ขอให้เราเพียรพยายามประสบการณ์ รับสุขและปรับใช้พระองค์ผู้สง่าราศีและครอบคลุมสรรพสิ่งนี้ ขอพระองค์ประทานพระคุณแก่เราทั้งหลาย จบบทที่ 8 ความดีเลิศของแผ่นดิน ความอุดมสมบูรณ์ซึ่งหาที่สุดไม่ได้ เลขโรมัน 3 แร่ธาตุต่างๆ วงเล็บ 2 จากหนังสือ พระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งโดยวิทเนส ลี
หนังสือเล่มนี้เป็นหนึ่งใน7เล่มแจกฟรีของเลม่า ท่านสามารถขอหนังสือนี้ได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ โดยไปสมัครที่เว็บไซต์ rhemabooks.org หรือสแกน QR Code นี้และแจ้งว่าขอรับหนังสือฟรี